อากาศดีมากเลยวันนี้ครูจะให้วิธีทำยังไงให้ไหลไปกับ flow นะคะ วิธีที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือยังไม่ต้องถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันจะต้องทำอะไรนะคะ ฉันจะต้องทำอะไร ให้ถามตัวเองว่า พลังฉันตอนนี้ร่างกายฉันอยากทำอะไร นี่คือวิธีที่จะทำให้เราอยู่ในปัจจุบันอยู่ใน the moment แล้วก็อยู่กับร่างกายของเรานะคะ อย่างที่ตอนนี้ครูอยู่ที่หน้าน้ำพุนะคะ แบบสวยงามมากเลย One Bangkok นะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่พลังงานดีสุดๆนะคะ แล้วก็ ตอนที่ครูได้มาถึงตรงนี้ก็โอ้โหมันรู้สึกแบบ fresh มากนะคะ แล้วก็อยากจะแชร์ทุกคนนะคะว่า บางครั้งเนี่ยนะคะคุณเวลาคุณอยู่ในที่ที่ สบายนะคะ หรือว่าที่ไหนก็ตามแต่ถ้าอยากจะรู้ว่าการที่ให้ให้อนุญาตให้พลังงานมันไหลไปกับ flow เนี่ยไหลไปยังไง ยังไม่ต้องถามตัวเองว่าฉันต้องทำอะไรฉันต้องทำอะไรฉันต้องทำอะไรแค่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถามว่า พลังตอนนี้ฉันอยากทำอะไร พลังตอนนี้ร่างกายฉันอยากทำอะไร เช่นสมมุติว่าคุณนั่งอยู่ดีๆครูก็อยากจะลุกขึ้นเต้นขึ้นมานะคะ หรืออยากจะอยู่แบบนี้แล้วก็ รับพลังแบบนี้นะคะ มันก็สุดยอดมาก มันทำให้รู้สึก fresh นะคะ พูดง่ายๆครูให้ key นะคะ การที่เราจะให้ตัวเองไหลไปกับ flow นั่นคือหนึ่งอยู่กับ the moment อยู่กับตอนนี้ และสองนะคะ ฟังร่างกายของตัวเอง และก็ มันเป็นอารมณ์ที่ว่าฉันอยู่ตรงนี้ และฉันก็ไม่ต้องเป็นอะไรเลย ฉันอยู่ตรงนี้ แล้วฉันก็ไม่ต้องเป็นอะไรเลยนะคะ และสามจำความรู้สึกตอนนี้ จำความรู้สึกตอนนี้แล้วเอาไปใช้ในทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกอยากจะเติมพลังแล้วก็อยากจะไหลไปกับมัน ไหลไปกับพลังงานดีๆ ไหลไปกับ the moment ไหลไปกับปัจจุบันขณะนะคะฉันไม่ต้องเป็นอะไรเลย ถ้าฉันไม่ต้องเป็นอะไรเลย นั่งฟัง เสียงน้ำพุ นั่งรับพลังงาน นั่งรับ ไอน้ำมันช่างสวยงามมากๆนะคะ ความรู้สึกนี้คือ ไม่ต้องกดดันอะไรเลย ฉันไม่ต้องเป็นอะไรเลย ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่กับตัวเองนะคะ ครูก็ ฝากไว้ให้พวกเราได้ enjoy กับ น้ำพุที่สวยงามนะคะ ว่ามันสุดยอดขนาดไหนดูซิ ว้าว ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ ฉันไม่ต้องเป็นอะไรเลย ฉันจะเป็นยังไง นั่นจำความรู้สึกนี้ไว้ และไหลไปกับมัน ไม่ต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องพยายามเป็นอะไรเลยนะคะ คุณมีทุกอย่าง คุณได้ทุกอย่าง ตอนนี้มันรู้สึกได้ตอนนี้ ด้วยรักนะคะ บ๊ายบาย โอ้โห สวยงามมาก ว้าวมาก